สวัสดีนะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NitchaV นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟดอนเมือง ซึ่งเราจะไปเชียงใหม่กัน รีวิวรถไฟก่อน เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสถานีกับ รถไฟนอน เดี๋ยวขึ้นรถไฟไปเราจะรีวิวอีกทีหนึ่ง ตอนนี้สถานีจากที่เราเห็นน่ะ มันก็ไม่ยากนะ แต่ เราก็มองว่าทางขึ้นทางลงมันค่อนข้างไกลนิดนึง แล้วก็ข้างล่างอ่ะ ถ้าเกิดใครขึ้นแล้วแบบไปไกลๆอ่ะ มันจะมีเนี่ยอเมซอน แล้วก็ถัดไปหน่อยก็มีเซเว่น อันนี้สามารถซื้อไปตุนได้ แต่เห็นเขาบอกว่าตู้เสบียงเปิดแล้ว คือตอนนี้ที่เราไปมันเป็นช่วง คริสต์มาสของปี 2023 แล้วคนก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วแหละ แล้วพอดีกับว่าอากาศมันดันหนาว เราไม่คิดว่ามันจะหนาวแล้วเขาบอกว่าบนรถไฟอ่ะ มันหนาวมาก สภาพก็เลยแบบว่า เหมือนชุดนอนเลย รถไฟจะออกประมาณ 6:57 เราขึ้นที่ ดอนเมือง จริงๆมันไปขึ้นที่กรุงเทพอภิวัฒน์ได้แต่มันค่อนข้างไกลเรา เขาจะจอดหมดนะ เท่าที่ถามมา แล้วแต่เวลามันไม่เหมือนกัน แต่ก่อนสถานีดอนเมืองอ่ะ คือมันจะอยู่ข้างล่าง อยู่ใกล้ๆกับสนามบิน แล้วก็มีสะพานลอยเดินไปได้ ที่มันจะเชื่อมกับอมรีอ่ะจำได้ใช่ไหม ถ้าคนเคยมานะ แต่พอเรา มาที่เนี่ย แล้วมันย้ายขึ้นมา เราคิดว่ามันสะดวกมากเลยนะทุกคน ดูดิ ที่นั่งก็เยอะ กว้างขวางมาก แล้วมันอำนวยความสะดวกให้กับต่างชาติดีมากอ่ะ ก็คือคนที่มาต่อจาก BTS อ่ะ มันก็มาลงสายสีแดง แล้วมันก็มีสะพานเขาเรียกสะพานเข้าสนามบินอ่ะ แต่นี้เรามองว่ามันเดินไกลไกลกว่าเดิมจากไอสถานีรถไฟอันเก่าอ่ะ รู้สึกว่าเดินค่อนข้างไกล ส่วนตรงสถานีนะ มันก็จะ มีบอกอ่ะ มีจอทีวีตรงนู้นอ่ะ รู้เห็นไหมนะ มีจอทีวีบอก ว่าสถานี เท่าไหร่ไปที่ไหนขึ้นกี่โมง ไม่รู้เสียงมันจะดีไหมนะ เพราะว่าทั้งรถทั้งประกาศ ดังมากตอนนี้ ของเราอ่ะมันเป็นชานชาลาที่6ขึ้นตอน 6:57 เดี๋ยวเราไป เจอกันบนรถไฟ ตรงนี้เราไม่ได้รีวิวอะไรมากนะ เพราะมันง่ายอ่ะ เรารู้สึกว่ามันง่าย แล้วก็มี information อ่ะ สามารถถามได้ไม่ได้ยาก มันอาจจะดูกว้าง แต่จริงๆก็คือไม่ค่อยมีอะไรหรอก ใครที่จะมาขึ้นก็เนี่ยแหละ มาตรงชานชาลาที่6อ่ะ เชียงใหม่นะ เชียงใหม่นะ เราไปเชียงใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไป รีวิวรถไฟกันตอน6 โมง กว่าคลิปนี้จะลงก็นั่นแหละ 2024 ปีใหม่พอดี ก็จะเป็นรถไฟ ถือว่าเป็นรีวิวรถไฟของ 2024 แล้วกันนะ โอเคค่ะ ไปเจอกันบนรถไฟนะ
ที่นี่สถานีดอนเมือง ขบวนรถถึงที่ชานชาลาพิเศษด่วนพิเศษอิสระ
เร็วเร็ว มาก่อนเวลาแต่ทำไมช้าวะ13ป่ะคะ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ โอเค พอได้ไหมยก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  โอเค เรามาถึงแล้ว
5678ใช่ไหม
ที่นั่ง6
5678 567
5 6 ใช่ค่ะ5678
5678
อันนี้ป่ะคะ
ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่เปิด
ขอบคุณค่ะ ทันเวลานะแต่วิ่งว่ะ เราจะปล่อยให้ดูห้องมันเชื่อมกันได้ด้วย ใช่ไหม อ้าว
ทับเข้าไป
ทำไม
พี่ยุ้ยจะเปิดด้วย
เขาไม่ให้เราเปิดอ๋อนึกว่าเขาล็อก
อ๋อมันมีไอ้นี่ไว้อยู่
อ๋อ
เปิดเอาอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่เปิดหากัน
5678เปิดหากันเลยเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เหมาห้องนึงเหรอ
ใช่ค่ะเมาหมดเลย
อ๋อเหมาห้องนึงเนาะโอเค
ค่ะ โอเค
ห้องน้ำอยู่ด้านท้ายเดี๋ยวพี่เขามารับออเดอร์อาหารนะ
แล้วอาหารห้องอาหารไปทาน
เดี๋ยวตู้ที่7
อ๋อตู้7
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นั่งด้วยกันก่อนก็ได้
โอเค
เอาเวลานอนก็เนี้ยใช่ไหมข้างบน
ใช่เดี๋ยวเขาจะมาปูให้ ไม่แน่ใจว่าตอนทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มเขาจะมาปูงั้นพี่ยูก็เลิกนอนเลย
เอาสบายไปเลย
เออถ้าจะทำอะไรส่วนตัวก็ปิดประตู เออดีอ่ะ
ซอสดูอดมา
เออ <laughs> ขิงหลานมากขิงหลานสุด ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว รถไฟออกแล้ว คือทุกคนโอ้ มันดูมืดๆเนาะ เราขึ้นรถไฟแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิว แต่ละขบวนให้ดูเนาะตอนนี้เดี๋ยวขอจะ เก็บของทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนเพราะเมื่อกี้เราวิ่งมาค่อนข้างวุ่นวาย เราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ตรงนี้มันคือที่ตั้งนะ เขากล้องมาตั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะ เดินไปห้องน้ำกันนะ
ไม่เขาเรียกนะเพราะมันอยู่ด้านในนะครับ
มาอันดับแรกเลย รีวิวห้องน้ำก่อนเลยจ้า ห้องน้ำเขาจะมีเหมือน4ห้องมีผู้ชาย ผู้หญิง2แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วย นี่นะ นี่ กำลังเดินกลับห้อง ค่อนข้างโยกเยกนิดนึง เอาพี่มาปูผ้าให้แล้ว แล้วมาเก็บประมาณกี่โมงแล้วนะ
เดี๋ยวประมาณ 6 โมงกว่าๆนะคะเดี๋ยวมีประกาศเก็บที่ห้อง
อ๋อประกาศนะ
จ้ะเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวประกาศคน
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวเนาะ
จ้ะ อึบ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 
นี่ของพี่เขาห้องหนึ่งสองชุดนะ
จ้ะ
ข้างบนมันได้ปูให้
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่บอกอันนี้ก่อนนะหลักการก่อนเนาะ
จ้ะ
นี่ห้องน้ำนี่มีคนอาบน้ำห้องนะถ้าเราเข้าเราล็อกสีแดงก็จะโชว์
อ๋อจ้ะ
โอเคนี่ปิดไฟนอนนะ
อ่าจ้ะ
อันนี้ก็กิ่งเรียกพี่ทั้งคืนกดผิดมันอยู่ใกล้กันพี่ไม่เคาะเรียกนะมีอะไรเดินไปหาพี่ตรงนู้น
จ้ะจ้ะ อ๋อได้จ้ะ
เดี๋ยวพี่ดับเครื่องเลย
โอเคจ้ะ
ทีนี้ก็ เราตั้ง GPS ไว้ให้กลางคืนพอปิดหน้าจอมันแยงตาก็ปิดตัวนี้นะ
จ้ะ ปิดไฟอืม
จากนี้ไฟหัวเตียงที่ชาร์จแบต
จ้ะ
แอร์ปรับเปลี่ยนเอาข้างบนเห็นไหมขีด1 2 3โยกเอาเลย
อ๋อได้จ้ะ
ตัวสุดแต่ขวามือเนี่ยไปซ้ายขวา
อ่า โอเคค่ะ
ห้องนี้เสร็จแล้วเนาะ
อันนี้บันไดใช่ไหม
อันนี้เป็นบันไดเดี๋ยวห้องนี้จะตั้งบันไดให้เอาอีกชั้นบนครับ
อ๋อโอเคค่ะ จ้ะ อืมโอ้ยงี้ปูทุกห้องเลย
1 2เดี๋ยวนะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เพราะพี่เขาปูทุกห้องเลย เสร็จเรียบร้อย นี่ก็คือเหมาห้องพี่เรานอนคนเดียวเพราะว่าหลานติดสอบ แต่ห้องเรายังไม่ได้ปูนะ พี่เขาไปเอาผ้าปูอยู่ โอเคเรากำลังเดินไปห้องอาหารกัน เราอยู่ขบวนที่13แต่เราเดินไปห้องอาหารขบวนที่5โอเคค่ะ รถไฟเหมือนแฮร์รี่นะ แต่การวิ่งของรถไฟอะ เหมือนแผ่นดินไหว ยังไม่ถึงเลยจ้า อ๋อจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเค หลังจากที่เราเดินจากท้ายขบวนมาหน้าขบวน จะถึงแล้วจ้า นี่คืออาหารที่เราสั่งกันไว้ ของเราเป็นหมกไก่ของเธอกินอะไร พะแนง ของพี่ยุ้ยแกงเขียวหวานแล้วก็มีต้มจืดกับปอเปี๊ยะ
เปียให้อยู่นะ
ใช่ แต่น้ำเราต้องเอามาเองนะ เพราะว่าในขบวนเขามีน้ำให้นี่เราก็เอามาเองกินข้าวกันเสร็จแล้วจะมารีวิวห้องให้ดู เราอยู่ที่ เสียงอะไรอะ เขาล็อกห้องเราอยู่ที่ห้อง56เนาะ โอเคไปเข้าไปดูในห้อง ไป อุ้ย อุ้ย ขึ้นไปทำอะไร
กำลังแกะผ้าห่ม
ชั้นบนเป็นยังไงบ้าง
หนาวดิอยู่ติดแอร์ นี่แอร์อยู่นี่
<laughs> หัวติดเลยอะ
สูงเกิน
ไหนลองนอนดิอยากรู้ว่า สูงเท่าไหร่
178
178
ขาไม่ติดนะ ได้พอดี
ขาติดไหม
ไม่ติดแต่ถ้าคน190อาจจะลำบาก
อันนี้เรียกว่าไม่ติด อันนี้เรียกว่าไม่ติดอ่ะ
ก็พอดีอ่ะ
พอดีใช่ไหม
ถ้าคน180 90อาจจะลำบากเลยอ่ะ ไม่น่าได้
เฮ้ย178 79ก็โอเคอยู่
190 ก็จะต้องนอนอย่างนี้ ชันเข่า
ห้องพอเข้ามาก็จะมีตัวล็อก ปึ๊บล็อกได้ แล้วก็มีตาจ้อยเอ้ยตาแมว มีที่แขวนด้วยเนาะใช่ไหมก็มีที่แขวนตรงนี้ไว้กดเรียกพนักงานเนาะแต่ก็อย่าไปกดกวนพี่เขานะถ้าไม่มีอะไร อันนี้จะเป็นไฟ ปึ๊บ โอ้มืดตึ๊บเลย
มองไม่
ไม่เห็นอะไรเลย อันนี้จะเป็นบันได เอาไว้ วาย <laughs> เอาไว้ปีนขึ้นไปนอน บันได ลงได้ ตรงนี้ก็จะมีไฟนะบอกสถานะต่างๆนี่ ตรงห้องน้ำอย่างที่พี่เขาแจ้งไป ถ้าเป็นสีแดงก็คือมีคนเข้าอยู่แสดงว่าตอนนี้ว่าง ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเนาะ มี USB ให้ชาร์จด้วยแล้วเราสามารถปิดไฟตรงหน้าจอเมื่อกี้ปิดจากปุ่มนี้ได้ไม่ใช่มีแค่ข้างล่างนะข้างบนก็มี เผื่อข้างบนไว้ให้คนข้างบนควบคุมเนี่ย หัวนอนก็มีไฟมีปลั๊ก มีทั้งสองเลยนะข้างล่างก็มีใช่ไหม นี่ข้างล่างก็มี แล้วก็มี ไว้แขวนของ โอเคอ่ะ มันค่อนข้างรกหน่อยนะ เพราะว่าเราก็จะเตรียมตัวนอนกันแล้ว ข้างล่างก็ยาวสบายเหมือนจะกว้างกว่าข้างบน ของก็เยอะแยะไปหมดเลยมีงานเราไปด้วยเต็มไปหมด โซนนี้มี ถังขยะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าแปรงฟันได้นะพี่เขาบอกข้างในก็จะ มีแก้วน้ำอันนี้ของเรานะไม่เกี่ยว <laughs> เขาไม่ได้ให้มา เราเอามาเสียบไว้เอง เอาไว้กินตอนเช้าแล้วก็มีกระจก เผื่อแต่งหน้าแปรงฟันตรงนี้ส่วนกระเป๋าสัมภาระ พี่เขาบอกว่าให้ ใส่ไว้ข้างล่างโอ้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเนี่ยเขาบอกให้ยัดไว้ข้างล่าง ส่วนแอร์นี่ข้างบน ชุบ แอร์มันหมุนได้ปรับทิศทางแล้วก็ เปลี่ยน ระดับ นี่ โอเค ให้พาเพื่อนมาเปิดตรงนี้
เปิดได้นะ
เออ
นี่หรอ
นี่ไง อันนี้เหมาห้องเลยจ้า โคตรดี เปิดห้องได้ เปิดได้ประมาณนี้นะ ใช่ไหม กว้างอยู่นะ ว้าย <laughs> ห้องนี้เย็นมากอะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พนักงานประกาศแล้ว จะมาเก็บที่นอน เราก็จะมาเข้าห้องน้ำ เมื่อคืนเราไม่ได้พาดูห้องอาบน้ำนะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะพาดู เพราะเมื่อคืนมีคน อาบน้ำ อันนี้คือห้องอาบน้ำ บอกว่าห้องอาบน้ำ เขามีสบู่ ยาสระผม และที่สำคัญคือ มีน้ำอุ่น มีไฟ ที่แขวนผ้ามีนิดเดียวนะ แนะนำว่าไม่ต้องเอาของมาเยอะ เอามาแค่เท่าที่เราเปลี่ยนหรือไปเปลี่ยนที่ห้องก็ได้ ที่ห้องมันมี ม่านเปลี่ยนอยู่เนาะ ห้องน้ำมันก็ ไม่ได้ใหญ่อะคนนึง ปกติก็อาบน้ำคนนึงอยู่แล้วปะวะ ประมาณนั้น นี่ห้องน้ำ เอา ที่เห็นข้อเสียของรถไฟเลยนะ มันเหมือนอยู่บนเครื่องบินแล้วตกหลุมอากาศอะ เดี๋ยวเขาเริ่มจะเก็บที่นอนแล้ว โอเคค่ะ ถึงห้องสักที ถึงห้องแล้ว ข้าวอาหารเช้ามาเสิร์ฟ เราเก็บที่นอน เดี๋ยวเราดูวิวตรงนี้ สรุปแล้วรถไฟก็คือ เขาจะมาเก็บที่นอนตอน6 โมงเช้า เราก็ต้องตื่นก่อน เพราะว่าช่วงเวลานั้นจะมีคนมาแย่งเข้าห้องน้ำกันมากมาย ตอนเช้าวิวสวยมาก ดูสิ แล้วมีอย่างหนึ่งที่เราจะบอก เราเรียนรู้ได้อย่างหนึ่งบนรถไฟ ก็คือเมื่อคืนแฟนเรามากดผิด แล้ว อันนี้กดเรียกพนักงาน อันนี้กดไฟ นางไปกดเรียกพนักงานจ้ะ พอกดเรียกพนักงานแล้วไฟตรงนี้มันจะติด นี่ อันนี้เป็นทริคนะ เผื่อใครแบบว่ากดผิด พอกดตรงเนี้ย ไฟแดงมันจะขึ้น แล้วถ้าเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มันจะมีปุ่มขาวๆข้างบนเห็นปะ พอกดตรงนี้ไปไอ้ไฟแดงๆมันก็จะหายไป อันนี้บอกไว้เผื่อใครกดผิดนะ ซึ่ง นางนี่กดผิดไปแล้วจ้า พี่เขาจะได้ไม่ต้องเดินมา เนาะ ได้ที่เขาบอกว่าแอร์เย็นๆกันอะ เย็นจริง แต่ข้างบนมันปิดแอร์ได้นะ มันมีที่ปิดแอร์อยู่เนี่ยตรงเนี้ย มีที่ปิดกับที่ปรับอยู่ หนาวไม่หนาวก็ดูสภาพสิ ประมาณนั้นไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย แต่รถไฟสวย แล้ววิวก็สวย สำหรับอาหารก็โอเคนะ พอกินได้ไม่ได้บอกว่า ว้าวแบบที่เห็นรีวิวมา กินได้โอเคไม่ได้ถึงกับ อร่อยมากมายแต่ก็อร่อย ราคาอยู่ที่แบบ190 180 150ถ้าไม่ขนกันขึ้นมาก็ต้องสั่งเอานะคะ โอเคคืนเดียวถังขยะแบบเต็มมาก และอีอ่างเนี่ย เหมือนจะสะดวกนะ เดี๋ยวใส่ภาพไปด้วย มันค่อนข้างแบบว่าใช้ลำบากมาก แต่ก็ยังดีมันแปรงฟันในห้องได้ไงโอเคอย่างบนรถไฟนะมันไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะ เมารถไฟปะ อีนี่เมารถไฟ <laughs> ด้วยความที่มันโคลงเคงโคลงเคงอ่ะกลางคืนมันเลยนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ แล้วพอนอนไม่หลับมานั่งมันก็โคลงเคงโคลงเคงมันก็เลยแบบ เหมือนเครื่องบินตกหลุมอากาศอ่ะ มันเหมือนจะอ้วกตลอดเวลาก็เลยแบบ ใครเมาก็ติดยามาด้วย หรือเขาเรียกอะไรนะยาแก้แพ้กินเพื่อให้มันหลับไปเลย โคลงเคงตลอดเวลาด้วยความที่กล้องมันกันสั่นไงมันก็ไม่เห็นว่าเราสั่นกันจริงๆก็คือโคตรโคลงเคงอ่ะ โอเค
Next station Chiang Mai.
จะถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ
This is destination of the train.
ส่วนใครที่จะจองรถไฟนะ จองล่วงหน้า1 เดือนนะคะ
Departing the train.
จองในเว็บไอเนี่ยการรถไฟอ่ะ
Of Thailand.
เขียนว่าจองตั๋วรถไฟอ่ะ
Thank you for using train booking
แล้วก็เข้าไปเลยแต่มันจะจองยากมากนะจอง
We hope to serve you again.
1เดือน
Enjoy your trip.
1 เดือนเท่านั้นแล้วเรามาช่วงปีใหม่
Thank you.
ข้อดีของรถไฟช่วงปีใหม่ก็คือมันไม่ได้ขึ้นราคาเหมือนพวกเครื่องบินอะไรเงี้ยมันก็เลยถูกกว่าเราก็เลยเลือกใช้รถไฟค่ะถูกกว่า แต่ตอนนี้คือเต็มทุกตู้เลยนะมันเป็นช่วงเทศกาล โอเค เดี๋ยวเราไปรับรถที่เชียงใหม่กันแล้วว่า
อะไรแล้วค่อยเก็บจบเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราไปรับรถ
เก็บอย่างนี้ไม่ต้องเก็บ เราจะลงแล้ว
ลงตรงนี้ใช่ป่ะจ๊ะ
จ้ะ
ได้นอนไหมคะ
เมื่อคืน <laughs> มันมีตั๋วซื้อเพิ่มมาน่ะมันว่างสองห้องอ่ะ
ไม่ได้นอนใช่ไหม อ้าวเหรอ อ๋อ
พิษณุโลกกับศรีละอาอุตรดิตถ์เนี่ย
อ๋อเขาก็มาขึ้นกลางทางใช่ไหม
ใช่ลงส่งลงส่งลงเลยไม่ว่าเกือบไม่ได้นอน
อ๋อลง หนูว่าแล้วเชียว
ที่ลำปางไม่หนาวนะแต่ลำพูนเย็น
อืม
แล้วเชียงใหม่น่าจะเย็นแต่รถมันเป็นระบบปิดไงมันไม่รู้ข้างนอกอากาศ
อืม อืมอันนี้กลับเลยป่ะคะเนี่ย
เดี๋ยวกลับเย็นนี่แหละ
อ๋อกลับเย็นเอง
กลับสิบกว่า
โอเคถึงเชียงใหม่แล้วเมื่อกี้พี่พนักงานคือ บริการดี ดีมาก แล้วก็อย่างที่เห็นเขาไม่ได้หลับเนาะพวกพี่เขาก็แบบมันเป็นเก้าอี้แล้วก็นั่งหลับอ่ะเข้าใจ feel ป่ะ ถึงบอกว่าเวลาใครกดปุ่มผิดก็ ไปกดข้างหน้าด้วยอย่าให้พี่เขาเดินมาสงสารพี่เขาเขาทำงานหนักไหนจะปูที่นอนไหนจะต้องมาคอยดูแลไหนจะต้องมายกกระเป๋าเนาะ ก็ตามนั้นเลยกดผิดก็อย่าลืมไปกดเอาออกด้วยนะบอกชิคไว้แล้ว